ย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋อง ภาคหนึ่งเล่มที่หนึ่งตอน หญิงงามบนหลังม้า มีคำกล่าวว่าคิดเข้านครหลวงต้องผ่านด่านจุยหยงเส้นทางด่านจุยหยงต้องผ่านจีหมิงจุดพักม้าจีหมิงอยู่ห่างจากป้อมถูมู่หกสิบลี้ตั้งเป็นรูปมุมแหลมบวกกับค่ายอุ้ยหลินถือเป็นสามด่านที่อารักขานครหลวงไว้หยางหลิงกับหานโย่เหนียงย้ายออกจากหุบเขาก่อนอื่นไปคำนับเยี่ยฟู่พ่อตาซึ่งไม่เคยพบหน้ากันมาก่อนจนใจที่หานเหล่าต้านำบุตรชายขึ้นเขาไปล่าสัตว์ไม่กลับมา หานโย่เหนียงทราบว่าหิมะปกคลุมภูเขาบิดาเข้าป่าไปภายในสิบวันครึ่งเดือนคงไม่กลับมาจึงฝากข่าวโยกย้ายเข้าเมืองกับบ้านใกล้เรือนเคียงจากนั้นติดตามหยางหลิงมาที่จุดพักม้าจีหมิง ในความทรงจำของหยางหลิง เพียงได้ยินชื่อป้อมถูมู่จำได้ว่าฮ่องเต้ต้าหมิงพระองค์หนึ่งหมายถึงหมิงอิงจงฮ่องเต้ยกทัพห้าสิบหมื่นมาสู้รบกับผู้นำชนเผ่าวาลาแต่พบกับความพ่ายแพ้เคราะห์ร้ายถูกจับเป็นความรู้นี้ได้จากการอ่านนวนิยายของเนี่ยอู้เซ็งเรื่องเพี้ยจงเฮียบเอี้ยเองในความทรงจำของมันสถานที่เป็นเมืองใหญ่มีเพียงเมืองเสวียนฟูกับต้าถงพอออกเดินทางค่อยทราบว่าการคมนาคมในตอนนั้นไม่สะดวกอย่างมากส่วนจุดพักม้าจีหมิงแม้เป็นเมืองขนาดเล็กแต่ก็มีร้านค้าโรงจำนำร้านขายน้ำมันร้านน้ำชากับร้านอาหารครบครันนี่เป็นชัยภูมิสำคัญแห่งหนึ่งระหว่างนครหลวงกับพื้นที่ตะวันตกเฉียงเหนือมีการคมนาคมสะดวกกิจการค้ารุ่งเรืองถือว่าเจริญก้าวหน้าไม่น้อยหยางหลิงกับหานโย่เหนียงเช่าบ้านเล็กๆของร้านค้าน้ำมันตระกูลเจียงห้องหนึ่งตอนนี้ไม่มีบ้านช่องที่นาหากถือเงินสิบกว่าตำลึงหานโย่เหนียงไม่ยอมรับประทานจนภูเขาเงินกรวงว่างเปล่าจึงไปทำงานเย็บปักถักร้อยจากร้านตัดเสื้อผ้าที่หัวถนนหยางหลิงก็คิดออกมาดูว่ามีช่องทางร่ำรวยอันใดอย่างน้อยก็หางานทำสักอย่างแต่หานโย่เหนียงยืนกรานให้มันอยู่บ้านท่องตำรับตำราเปลือกนอกหยางหลิงรับปากฉวยโอกาสที่นางไม่อยู่ก็ลอบออกมาเดินเตะเตรดูที่นี้มีที่ทำการขุนนางเจ๋อเฉิงซึ่งหมายถึงชื่อตำแหน่งที่มีหน้าที่รับส่งข่าวสารร้านรถม้า โรงจำนำวัดว่ามีงานใดที่เหมาะสมกับมันหยางหลิงเดินเตะเตรอยู่ครึ่งค่อนวันพอเงยหน้าขึ้นเห็นร้านสุราเล็กๆแห่งหนึ่งจึงเข้าไปสั่งเนื้อวัวสามตำลึงเหล้าเผาดาบป้านเล็กๆลองลิ้มดูพบว่าเหล้าเผาดาบมีรสชาติดีกว่าเหล้าขวดละร้อยเหรียญที่เคยดื่มตามโรงแรมอีกโอ้ตอนแรกที่อ่านนวนิยายผู้ที่ย้อนเวลาสู่อดีตคิดร่ำรวยก็ต้องมีคนส่งเงินมาคิดเป็นขุนนางก็ได้รับแต่งตั้งจากฮ่องเต้แม้แต่ตอนเข้าห้องน้ำยังได้พบสาวงามสองสามนางตนเองใช่ใช้การไม่ได้หรือไม่หยางหลิงดื่มสุราจนหมดป้านชำระเงินเจ็ดเหรียญเดินออกจากร้านสุราเมื่อเดินบนพื้นหิมะเหยียบย่ำจนบังเกิดเสียงดังตัวเมืองนี้เจริญรุ่งเรืองแต่หาได้มีผู้คนแออัดเบียดเสียดไม่ตอนนั้นยังไม่มีประชากรมากมายถึงเพียงนั้นทันใดที่ด้านหลังบังเกิดเสียงกีบม้าดังขึ้นหยางหลิงคุ้นกับเสียงแตรรถยนต์ค่อยหลีกทางจึงไม่รู้สึกตัวยังคงเดินอยู่กลางถนนรู้สึกว่าไหล่ขวาถูกกระทบอย่างแรงร่างถลาไปเบื้องหน้าแทบล้มคว่ำกับพื้นหยางหลิงพอทรงกายมั่นค่อยเหลียวหน้ามองเห็นม้าสีพุทราแดงตัวหนึ่งหยุดยืนอยู่ข้างกายบนหลังม้าบังเกิดเสียงตวาดดังเจ้ยแจ้วว่าท่านหูหนวกหรือไรหยางหลิงบังเกิดโทสะพลุ่งพล่านชนคนยังถือว่ามีเหตุผลหรือพอเพ่งตามองเห็นหมวกหนังกำบังลมปกปิดใบหูไว้เผยเห็นใบหน้ารูปแตงที่งดงามหัวคิ้วทั้งคู่อ่อนจางหลังจากนั้นทั้งดกหนาทั้งดำใต้ดวงตากลมโตมีจมูกโด่งปากจิ้มลิ้มสีแดงสดใส หยางหลิงตากระจ่างวูบนี่เรียกว่านึกถึงหญิงงามหญิงงามก็มานับตั้งแต่ย้อนเวลามายังยุคโบราณนี่เป็นหญิงงามคนแรกที่พบผ่านนางมีองคาพยพรับรูปกอบด้วยความงามของสตรีอย่างแท้จริงดูเหมือนมีอายุเพียง สิบสี่สิบห้า ปีหากว่าเติบโตกว่านี้ยังจะทนทานรับได้หรือหานโย่เหนียงแม้เป็นหญิงสาวงดงามแต่วางคิ้วแฝงเขาความองอาจเกินไปรูปลักษณะของหญิงสาวชนบทยิ่งไม่อาจเปรียบเทียบกับสตรีที่สูงส่งสง่าเช่นนี้เมื่อเห็นดวงตาคู่นี้ค่อยทราบว่านางปีศาจจิ้งจอกสมควรมีลักษณะอย่างไรนางสวมใส่ชุดบุรุษคลุมทับด้วยเสื้อคลุมสีน้ำทะเลเท้าสวมรองเท้าหนังกวางคู่หนึ่งตอนแรกเลิกคิ้วร้องตวาดใส่หยางหลิงมันพอหมุนตัวมาเห็นอีกฝ่ายสวมชุดยาวสีเขียวเข้มคลุมเสื้อยาวอีกตัวหนึ่งถึงแม้ท่วงท่าสุภาพเรียบร้อยแต่หน้าตาหล่อเหลาไม่เบาสร้างความสบายตาแก่ผู้คนค่อยควบคุมอารมณ์ไว้ คนที่ด้านข้างมีวิชาขับขี่ไม่เท่าหญิงสาวงดงามจึงดึงรั้งสายบังเหียนจนม้าคู่ขาส่งเสียงร้องยาวนานกีบม้าตะกุยหิมะปลิวกระจายมันยกก้นขึ้นค่อยทรงกายมั่นร้องถามว่าไม่จือน้องสาวเป็นไรหรือไม่เอ๊ะเด็กน้อยตาบอดชนไม่เมื่อยเราหรือคนผู้นี้มีรูปกายแข็งแรงสวมชุดขี่ม้าใส่หมวกสักกลาดสีม่วงมีอายุยี่สิบเศษผิวสีเข้มคิ้วดกหนาตาโตสีหน้าแฝงแววเย่อหยิ่งยโสทางหนึ่งกล่าวทางหนึ่งควบม้าโถมเข้ามาเหงือแส้ม้าในมือหวดใส่หยางหลิงหยางหลิงคิดหลบก็หลบไม่พ้นกลัวว่าแส้นี้หวดใส่ใบหน้าจึงยกมือปิดหน้าตามสัญชาตญาณหญิงสาวนั้นพลันโน้มตัวไปขยับแส้ม้าในมือขยับแส้ม้าในมือปลายแส้พุ่งตรงออกไปม้วนขวับเมื่อม้วนพันแส้ม้าของเกอเกอไว้จากนั้นกระชากมายังด้านหลังแส้นี้จึงไม่สามารถหวดลง หญิงสาวนั้นใช้เท้าหนีบท้องม้าควบขับเข้าใกล้หยางหลิงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าแล้วกันไปเถอะเกอเกอผู้อื่นเป็นนักศึกษาไหนเลยรับแส้ของท่านได้หยางหลิงลดมือลงเงยหน้ามองดูพักพริ้งดุจดอกท้อของนางมันผ่านมาแล้วเก้าชาติภพยังไม่เคยพบเห็นหญิงงามน้อยเช่นนี้มาก่อนหญิงสาวนั้นคล้ายคุ้นชินกับสายตาที่ตื่นตะลึงของบุรุษเมื่อแรกพบนางเห็นดวงตาหยางหลิงทอแววชื่นชมแต่ไม่แสดงท่าทีที่หื่นกระหายหน้าชังเช่นบุรุษที่ผ่านมาดวงตาของนางฉายรอยยิ้มวูบหนึ่งจากนั้นก็หันไปกล่าวกับบุรุษนั้นว่าเกอเกอไปกันเถอะยังต้องไปซื้อหาของขวัญกล่าวพลางก็ใช้เท้ากระทุ้งท้องมากล่าวกับหยางหลิงว่านักศึกษาหลีกทางอย่าได้ชนถูกท่านอีกพลางก็หัวร่อเสียงสดใสม้าสีพุทราแดงพุ่งเฉียดผ่านไปพร้อมกับเงาหลังอันงดงามพุ่งผ่านไปหยางหลิงยังสูดได้กลิ่นกายสาวที่หอมรวยรินชนิดหนึ่งบุรุษนั้นถลึงมองหยางหลิงคลาหนึ่งควบม้าตามหลังไม่เมื่อยไปหยางหลิงทั้งไม่ใช่คนชอบเอาชนะค้าขานทั้งไม่มีทุนรอนในการเอาชนะค้าขานจึงยิ้มเล็กน้อยเดินเตะเตรต่อไปหยางหลิงพบเห็นร้านรวงก็แวะเข้าไปหวังว่าจะจุดประกายหาเงินทองขึ้นมาน่าเสียดายที่นึกไม่ออกว่ามีสิ่งที่เหมาะกับคนโบราณทั้งอยู่ในวิสัยที่ตนเองเรียนรู้ได้อย่างยากเย็นค่อยนึกถึงน้ำเต้าน้ำตาลขึ้นมาจากนั้นเห็นที่มุมถนนมีคนขายน้ำเต้าน้ำตาลอยู่สองคนหยางหลิงคลุ่นคิดสืบต่อไม่ทราบอาหารหยางโย่ชางของแดนซีอุ้ยดินแดนตะวันตกแพร่หลายมาถึงแผ่นดินจงหยวนแล้วหรือไม่หากว่ายังไม่ถือว่าวิชาชีพที่เรากระทำ แต่ต่อให้ขายของหยางโย่ฉางไหนเลยร่ำรวยได้ หวนนึกถึงตนเองสวมผ้ากันเปื้อนติดหนวดปลอมยืนอยู่ข้างเตาเหล็กปลอมตัวเป็นชาวอุยกูร์ชื่อชนกลุ่มน้อยของจีนส่วนมากอาศัยอยู่ที่มณฑลซินเกียงเชิญชวนแขกหานโย่เหนียงนั่งอยู่ด้านหลังใช้ไม้เสียบเนื้อของมูสิกตายหยางหลิงต้องสยิวกายอย่างหนาวเหน็บหากอาศัยของกินชนิดนี้สร้างฐานะร่ำรวยได้ต่อให้ฟาดมันจนตายยังไม่ยอมเชื่อเดินไปเดินไปเห็นร้านดนตรีร้านหนึ่งจึงเดินเข้าไปเห็นทรงเมยพี่ชายน้องสาวคู่นั้นก็ยืนอยู่ภายในหญิงสาวนั้นเห็นมีคนเข้ามาก็เหลียวมองมันแวบหนึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้หยางหลิงไม่สะดวกกับการล่าถอยออกไปหาไม่จะถูกผู้คนหัวร่อยย่อว่ามันขวัญอ่อนกลัวเกิดเรื่องหญิงสาวนั้นถอดหมวกหนังลงมาเผยเห็นคิ้วขนงวงพักพอเหลียวหน้าเห็นเป็นมันก็เผยอยิ้มแย้มจากนั้นหันกลับไปทดลองดีดพิณโบราณตัวหนึ่ง พิณตัวนี้มีสีสันโบราณลวดลายประณีตจัดทำจากไม้ถงมู่อย่างดีนางยื่นมือเรียวงามดีดใส่เบาๆภายในร้านก็บังเกิดเสียงดนตรีอันไพเราะดังขึ้นหญิงสาวนั้นกล่าวด้วยความยินดีว่าพิณที่ดีเหลาป่านเป็นคำเรียกเท่าแก่พิณตัวนี้ราคาเท่าใดเท่าแก่ของร้านมีอายุหกสิบเศษยิ้มประจบแล้วกล่าวว่า คุณหนูมีสายตาแหลมคมพิณตัวนี้เป็นของโบราณของราชวงศ์ก่อนหากท่านชมชอบก็ขายให้ราคายี่สิบตำลึงหญิงสาวนั้นอ้าปากค้างกล่าวขึ้นว่าพิณตัวนี้แม้ไม่เลวแต่ว่ายี่สิบตำลึงแพงเกินไปอย่างมากก็ราคาสักสิบตำลึงเท่าแก่นั้นกล่าวว่าคุณหนูพิณตัวนี้ทำจากไม้ถงมู่อย่างดี เพียงเนื้อไม้ไม่ทราบต้องเข้าป่าไปค้นหานานเท่าใด ยังมีพิณแต่ละสายขึงจากลวดอูจินซึ่งเป็นโลหะผสมเนื้อทองแดงเก้าสิบส่วนทองคำสิบส่วนพิณชั้นดีเช่นนี้ตั้งราคายี่สิบตำลึงหาเกินเลยไป หญิงสาวนั้นเผยอยิ้มเผยเห็นลักยิ้มเล็กน้อยฟันในปากขาวราวกับเปลือกหอยมุก หยางหลิงชมดูจนหวั่นไหวขึ้นมาหญิงสาวนั้นเหลียวมองมันแวบหนึ่งแสดงว่าทราบว่ามันแอบดูตัวเองแต่หามีทีท่าไม่พอใจไม่หญิงสาวก็หันไปกล่าวกีลีกูลูกับเกอเกอซึ่งหยางหลิงฟังไม่เข้าใจบุรุษนั้นก็ตอบด้วยภาษาเดียวกันประโยคหนึ่งหญิงสาวนั้นจึงกล่าวกับเท่าแก่นั้นว่าเหลาปานจุดพักม้าจีหมิงนี้นอกจากข้าพเจ้าแล้วคงไม่มีผู้ใดหักใจจ่ายเงินมากมายถึงเพียงนี้ซื้อพิณตัวนี้ไปเช่นนี้เถอะสิบห้าตำลึงก็แล้วกันเท่าแก่นั้นผงกศีรษะแล้วกล่าวว่า ตกลงสินค้าขายให้กับผู้รู้คุณค่า คุณหนูเมื่อกล่าวเช่นนี้ พินตัวนี้ก็ขอขายให้กับท่านแล้ว หญิงสาวนั้นยิ้มเล็กน้อย ล้วงถุงแพรออกจากอกเสื้อเทไข่มุกออกจากถุงลูกหนึ่งวางลงบนฝ่ามือขาวผ่องยื่นยื่นถึงเบื้องหน้าเถ้าแก่นั้น นี่เป็นไข่มุกเหอผูชั้นดี ซึ่งเป็นชื่ออำเภอปัจจุบันอยู่ในมณฑลกวางสีต่อให้อยู่ในเมืองน้อยเช่นนี้ก็มีราคาสิบแปดตำลึงข้าพเจ้าใช้ไข่มุกลูกนี้แลกกับพินของท่านท่านไม่ต้องทอนเงินให้เพียงจัดหากล่องพินให้ใบหนึ่งยุคสมัยนั้นแม้ใช้เงินและทองคำตลอดจนเงินกระดาษต้าหมิงแต่ในระดับชาวบ้านยังใช้วัตถุแลกวัตถุดังนั้นพฤติการของหญิงสาวนี้ไม่น่าประหลาดเถ้าแก่นั้นรับไข่มุกมาหยีตาส่องดูกับแสงอาทิตย์พบว่าเป็นไข่มุกน้ำงามหญิงสาวนางนี้นำมาแลกกับพินของมันการค้านี้กลับไม่ขาดทุนแต่ว่าเถ้าแก่นั้นคิดอ่านในใจจุดพักหมาจีหมิงแม้เจริญรุ่งเรืองแต่ไม่เหมาะกับการเปิดร้านดนตรีเราเปิดกิจการสองปีพบกับการขาดทุนกำลังคิดขายร้านค้าออกไปค้าขายที่เมืองต้าถงเห็นปีใหม่ใกล้เข้ามาต่อให้รับไข่มุกไว้ก็ต้องหาทางปล่อยออกไปส่งไม่คู่นี้แสดงว่าไม่ใช่คนพื้นเมืองฟังจากน้ำเสียงคล้ายมาจากนอกด่านไม่แน่ว่าผ่านทางมาหากฮุบไข่มุกของนางไว้ต่อให้ค้าขายขาดทุนยังถือว่าได้กำไรกลับมา นึกถึงตอนนี้บังเกิดความละโมบขึ้น บังคับไข่มุกเลื่อนไหลไปในแขนเสื้อหัวรอบพลางแล้วกล่าวว่าคุณหนูพินตัวนี้ซื้อขายด้วยเงินหากท่านต้องการ ก็นำเงินมาซื้อหาไปหญิงสาวนั้นพอฟังต้องเชิดปากน้อยๆขยี้เท้ากล่าวว่าท่านผู้นี้ทั้งที่ให้ท่านได้กำไรยังอิดอิดออดออดอย่างนั้นคืนไข่มุกมาข้าพเจ้าไม่ซื้อแล้วเถ้าแก่นั้นกระพริบตาแซงกล่าวอย่างงุนงงว่าไข่มุกอันใดท่านเข้าร้านมาซื้อสิ่งของไม่ได้มาขายสิ่งของเราไหนเลยเคยเห็นไข่มุกของท่านหญิงสาวนั้นหน้าแดงก่ำขึ้นมากระชากเสียงว่าท่านผู้นี้ไฉนไม่มีเหตุผลถึงเพียงนี้คิดคดโกงไข่มุกของข้าพเจ้าหรือเกอเกอของนางก็เดือดดาลขึ้นมาเป็นการใหญ่ยื่นมือตะปบร่างสู้ผอมของเถ้าแก่นั้นยกร่างมันข้ามตู้สินค้าออกมาด่าทอว่ามารดามันเถอะกับกล้าขโมยสิ่งของไม่จือเราเข้าใจว่าเรามาอังคมเหงได้หรือสุนัขเฒ่าคืนไข่มุกมา เท่าแก่นั้นแผดเสียงร้องออกมาว่ามีโจรผู้ร้ายทำร้ายคนแล้วพ่อแม่พี่น้องรีบมาชมดูเราเท่าหวังขาขายโดยยุติธรรมไม่หลอกลวงชราทารกคนต่างถิ่นมารังแกผู้คนถึงถิ่นแล้ว ชายหนุ่มนามมาอังเดือดดาลสุดระงับเงื้อมือหมายตบใส่ด่าทอไปว่าสุนัขเฒ่าคดโกงข่มเหงผู้คนไปแล้ว ยามนั้นม่านประตูเลิกวูบชายฉกรรจ์ไว้หนวดเคราอายุสี่สิบเศษผู้หนึ่งโถมเข้ามาพอเห็นเช่นนั้นก็ขู่คำรามก้องพุ่งหมัดเข้าใส่ร่ำร้องว่าปล่อยบิดาเราเดรัจฉานน้อยจากที่ใดกล้ามาข่มเหงถึงร้านตระกูลหวังเราชายฉกรรจ์ผู้นี้มีกำลังวังชาอยู่บ้าง หมัดนี้แหวกฝ่าอากาศเป็นเสียงดังมาอังยิ้มอย่างเหยียดหยามตวัดมือเหวี่ยงเท่าแก่นั้นออกไปจากนั้นยื่นมือออกเสียงฉาดมือกุมขมับของชายฉกรรจ์นั้นไว้สร้างความเจ็บปวดแก่ชายฉกรรจ์นั้นจนร้องโอดโอยออกมาพอถูกมันบิดข้อมือก็คุกเข่าลง เท่าแก่นั้นถูกมันรวบคว้าคอเสื้อตบหน้าสองฉาด พอถูกสลัดเหวี่ยงออกไปก็ส่งเสียงร้องโวยวายออกมาแต่ว่าร่ำร้องอยู่สองคำใบหน้ากลับกลายเป็นแดงก่ำหอบหายใจอยู่หลายคำจากนั้นล้มระทวยลงนิ่งเงียบงันไปมาอังบิดข้อมือของชายฉกรรจ์นั้นขณะจะแสดงอานุภาพออกมาร้านรวงข้างเคียงพากันห้อมล้อมเข้ามามีคนประคองเท่าแก่นั้นขึ้นร่ำร้องดังๆว่าหวังต้ารีบมาดูบิดาท่านเหล่าแย่จือไม่รอดแล้วมาอังเหลียวหน้ามองเห็นเท่าแก่ร้านดนตรีที่เห็นทรัพย์สินเกิดความละโมบหน้าซีดเผือดหล้มระทวยอยู่ในอ้อมอกผู้คนต้องใจหายวาบคลายมือออกอย่างลืมตัวชายฉกรรจ์นามหวังต้ารีบเข้าไปโอบอุ้มบิดาชรายื่นมือรอที่ริมจมูกมันพบว่าไม่มีลมหายใจแล้วต้องร้องไห้คร่ำครวญว่าท่านพ่อน่าเวทนาท่านอายุสูงวัยกลับถูกโจรร้ายทุบตีจนตาย ยามนั้นที่ประตูหลังปรากฏชายฉกรรจ์อายุไล่เลี่ยกันกับหวังต้ายังมีเด็กยังมีเด็กและสตรีคาดว่าคนของตระกูลหวังล้วนรุดมามาอังอดหน้าแปรเปลี่ยนไม่ได้บังเกิดจิตขลาดเขลาขึ้นมากระตุกแขนเสื้อของไม่เมื่อยคิดหมายจากไปคนของตระกูลหวังไหนเลยยอมปล่อยคนพากันห้อมล้อมเข้ามาทั้งผลักทั้งดันมาอังในความชุลมุนวุ่นวายมีคนออกไปร้องเรียกเจ้าหน้าที่กรมเมืองที่เดินตรวจตราสองนายเข้ามาเจ้าหน้าที่กรมเมืองทั้งสองฟังว่ามีคนถูกทุบตีจนตายจึงโถมเข้า ร้านมาตวาดว่าฆาตกรฆ่าคนอยู่ที่ใดจุดพักม้าจีหมิงความจริงเป็นจุดรับส่งข่าวสารแห่งหนึ่งไม่ถือเป็นอำเภอเพียงแต่ที่นี้มีความสำคัญทางทหารทั้งยังเป็นจุดพักม้าของพ่อค้าเก็บภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วยจึงจัดตั้งที่ทำการอำเภอปกครองพื้นที่หลายสิบลี้ในอำเภอก็เป็นขุนนางชั้นที่เจ็ดมาอังเห็นเจ้าหน้าที่กรมเมืองมาถึงมันยังไม่กล้าฆ่าขุนนางก่อกบฏจึงไม่กล้าเคลื่อนไหวโดยวู่วามหวังต้าชี้หน้ามันร้องว่าเป็นมันเป็นโจรร้ายผู้นี้ฆ่าบิดาเรามาอังโต้แย้งว่าเราไม่เท่าแก่ผู้นี้อายุมากแล้วกลับฮุบไข่มุกน้องเราถูกเรากล่าวเปิดโปงยามอับอายขุ่นแค้นปรากฏเลือดลมจู่โจมหัวใจเสียชีวิตเกี่ยวข้องใดกับเราเจ้าหน้าที่กรมเมืองไม่ฟังเสียงหนึ่งในสองดึงโซ่เหล็กออกจากเอวเส้นหนึ่งคล้องใส่ศีรษะมันมัดพันธนาการร่างมันอย่างแน่นหนาอีกผู้หนึ่งชักดาบออกมาถือมั่นหากว่ามันกล้าขัดขืนจะฟันดาบใส่ เจ้าหน้าที่ที่ถือโซ่กระตุกโซ่เหล็กตวาดว่ามีคำพูดใดให้บอกต่อไท่แย่ซึ่งเป็นคำเรียกนายอำเภอหวังต้าไม่ต้องร่ำให้แล้วนำบิดาท่านไปแจ้งความที่กรมเมืองเถอะเหล่าพ่อแม่พี่น้องรบกวนให้ไปเป็นพยานด้วยหญิงสาวนั้นร้อนรุ่มจนน้ำตาคลอหน่วยเห็นเกอเกอกำลังจะถูกคุมตัวไปพลันก็ชี้มือไปยังหยางหลิงที่ชมดูอยู่ด้านข้างกล่าวขึ้นว่าเกอเกอเราไม่ได้ฆ่าคนคนผู้นี้อยู่ในเหตุการณ์มันสามารถเป็นพยานหยางหลิงอยู่ที่ด้านข้างกลับเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดมาอังผู้นี้แม้อายุเยาว์เลือดลมร้อนแรงแต่เท่าแก่ร้านดนตรีประสงค์ต่อทรัพย์สินผู้อื่นถือเป็นโจรเฒ่าผู้หนึ่งดูจากอาการสมควรเป็นโรคเลือดคั่งในสมองหรือเป็นโรคหัวใจพอถูกมาอังทุบตีด่าทอจึงทั้งร้อนรุ่มทั้งเดือดดาลสุดท้ายตายเพราะไข่มุกลูกหนึ่ง เจ้าหน้าที่กรมเมืองที่ถือดาบความจริงก้าวเท้าออกนอกประตูแล้วพอฟังจึงวกกลับมาแล้วกล่าวว่าอย่างนั้นท่านผู้นี้ก็ตามเรากลับไปเป็นพยานหยางหลิงเห็นหญิงสาวงดงามนั้นน้ำตานองหน้าสีหน้าทอแววอ้อนวอนต้องใจอ่อนลงผงกศีรษะรับคำ ขบวนผู้คนมาถึงที่ทำการอำเภอลูกหลานของตระกูลหวังย่ำกลองร้องทุกข์ท่านนายอำเภอมินเหวินเจี้ยนรีบสวมเครื่องแบบออกมาไต่สวนจะได้เห็นว่าเซียนลิงนายอำเภอในเวทีงิ้วเป็นขุนนางชั้นที่เจ็ดตัวเล็กๆแท้จริงแล้วยังมีอำนาจมากกว่าเลขาธิการคณะกรรมการอำเภอในยุคปัจจุบัน ทั้งดูแลการพาณิชย์การคลังการเก็บภาษีหัวหน้าตุลาการและหัวหน้าพิทักษ์สันติราษฎร์มินเซียนลิงนายอำเภอแซ่มินผู้นี้ยังต่างกับนายอำเภอทั่วไปที่มาจากบัณฑิตจิ้นซื่อความจริงเป็นแม่ทัพยศอิ๋วชีประจำชายแดนเนื่องจากจุดพักม้าจีหมิงมีความสำคัญทางการทหารจึงถูกส่งมายังที่นี้ดูแลงานบุญและบูหยางหลิงเห็นท่านนายอำเภอเป็นชายฉกรรจ์หน้าดำไว้หนวดเครารกคลึมกลับเหนือความคาดหมายมินเซียนลิงที่ถือกำเนิดจากแม่ทัพบูท่านนี้อยู่ฝ่ายพลเรือนสองปีจะมากจะน้อยล่วงรู้กฎระเบียบพอฟังว่าหยางหลิงเป็นบัณฑิตซิ่วไฉรีบสั่งคนจัดที่นั่งให้ทั้งไม่ต้องคุกเข่าจากนั้นนั่งบัลลังก์พิจารณาคดี มินเซียนลิงเพ่งตามองพบว่าสงเม่ยคู่นี้กลับไม่ใช่คนผ่านทางหากเป็นคุณชายกับคุณหนูของใต้เท้ามาซึ่งเพิ่งรับตำแหน่งเจ๋อเฉิงซึ่งหมายถึงยศตำแหน่งมีหน้าที่รับส่งเอกสารเมื่อวานขุนนางเจ๋อเฉิงก็เป็นขุนนางที่ขึ้นตรงต่อนายอำเภอแต่เนื่องจากจุดพักม้าจีหมิงเลื่อนฐานะจากจุดพักม้าขึ้นเป็นเมืองขุนนางเจ๋อเฉิงก็มีผู้ใต้บังคับบัญชาหลายสิบคนจัดอยู่ฝ่ายทหารจึงมีฐานะเท่าเทียมกับมินเซียนลิงเมื่อคืนมินเซียนลิงเพิ่งเข้าร่วมงานเลี้ยงต้อนรับมาเจ๋อเฉิงขุนนางเจ๋อเฉิงแซ่มาในงานเลี้ยงยังได้พบกับคุณชายกับคุณหนูของมันกลับคิดช่วยเหลือพวกมันพ้นข้อหาแต่การทำร้ายคนถึงแก่ความตายมิใช่เรื่องเล็กน้อยถึงแม้ค้นพบไข่มุกจากตัวผู้ตายยืนยันว่ามันประสงค์ต่อทรัพย์สินผู้อื่นแต่ก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหากมินเซียนลิงตัดสินประหารชีวิตมาอังก็หาเกินเลยไม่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 